สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกเช่นเคยนะครับ เราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อๆไม่มีไขมันให้กับคุณอีกเช่นเคย และในวันนี้ครับพี่วัวมีคำถามคำถามหนึ่งครับที่ไปรวบรวมมาจากเพื่อนๆเนาะเวลาเราได้พูดคุยกันกับกลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการนัด meeting กินข้าวกรุ๊ปไลน์ถ้าได้คุยกันเกี่ยวกับประเด็นการลงทุนซื้อขายหุ้นเมื่อไหร่ครับมักจะมีคนถามขึ้นมาเสมอครับว่าเมื่อไหร่ควรจะขายหุ้นดี ฉันควรต้องถือหุ้นนานแค่ไหน พี่วัวก็เลยคิดว่าคำถามนี้น่าสนใจครับ น่าเอามาคิดต่อกันและเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นั่นเอง ทีนี้ครับพี่วัวก็เลยลองพยายามไปหาคำตอบมาครับ พยายามไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมหรือพูดคุยกับนักลงทุนคนอื่นๆ หลายคนครับก็พูดติดตลกกันมาเลยครับว่าใช่จริงด้วย การซื้อหุ้นนะมันไม่ได้ยากเลย ฉันคิดมาดีแล้วว่าตัวนี้แหละฉันมั่นใจ ฉันก็กดซื้อขึ้นไปทันที แต่การขายเนี่ยมันยากมากครับ เพราะเมื่อไรก็ตามที่เราคิดจะขาย มันจะมีปีศาจในใจนะครับ ตัว A ตัว B ตัว C เนี่ยเข้ามาวุ่นวายในสมองของเรานะครับ แล้วก็มันก็พยายามเป่าหูเราต่างๆนานาว่าเฮ้ย จะดีไหมอ่ะ จะอย่างนั้นอย่างนี้ดีเหรอนะครับ ตอนซื้อเราวิเคราะห์ดีครับ เรามั่นใจกับหุ้นตัวนี้เราถึงตัดสินใจซื้อและเริ่มลงทุนกับมัน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มซื้อหุ้นตัวนั้นไปแล้ว ความรู้สึกผูกพันมันเกิดขึ้นครับ และยิ่งเราถือมันไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งผูกพันกับมันนานเข้าเรื่อยๆ ยิ่งตัวนั้นถ้าเป็นหุ้นเนี่ยตัวโปรดของคุณนะครับ เป็นหุ้นที่ทำกำไร เรายิ่งไม่อยากขายเข้าไปใหญ่เข้าขายเป็นแบบหุ้นลูกรักอะไรสักอย่างกันได้เลย แล้วจริงๆแล้วนะครับ เราควรใช้หลักคิดอะไรวิธีคิดแบบไหนนะครับ ที่จะมาใช้เวลาเราต้องกดขายหุ้นกันบ้างนะครับ ตามหลักแล้วไม่มีครับ ไม่มีเลยครับว่าเราจริงๆแล้วเราต้องถือหุ้นนานแค่ไหนหรือต้องทำอย่างไรกับมันบ้างนะครับ เพราะโดยหลักการของถ้าเป็นนักลงทุนแนว วี ไอ นะ เราก็จะเน้นนะครับ เน้นวิเคราะห์ที่มูลค่าหุ้นตัวนั้น เราจะสนใจที่มูลค่าของมันนะครับ ว่าจริงๆแล้วนั้นหุ้นตัวนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วเราก็แค่ไปซื้อมันในช่วงที่มันต่ำกว่าใช่ไหมครับ และเราก็รอ รอจนกว่ามันจะถึงเวลาที่หุ้นตัวนั้นมันตรงกับราคาที่เราตั้งใจไว้คิดวิเคราะห์เอาไว้นั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติ หุ้น A เรามีหุ้น A ตัวหนึ่งครับ ราคาตอนนี้ตลาดตั้งไว้ สิบ บาทด้วยกัน เรานั่งวิเคราะห์มาแล้วครับ เปิดดูงบแล้วนะครับ ลองฟังสัมภาษณ์ของผู้บริหารแล้ว ดูการตลาดโดยรอบๆนะครับ เดินไปใช้บริการบ้างอะไรบ้าง แล้วเราพบว่านะครับ พอเอาตัวเลขมาตีเราพบว่าหุ้นตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันสามารถมีมูลค่ามากขึ้นไปได้ถึง ยี่สิบ บาท โห นี่มันหนึ่งเท่ากันเน้นๆเลยนี่ เราตัดสินใจซื้อเลยครับ ตอนนั้นเราซื้อด้วยความมั่นใจถูกไหมครับ ทีนี้ ถ้าเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเมื่อเวลามันผ่านไปหุ้นมันขึ้นมันขึ้นได้ดั่งใจเราเลยครับจนมันไปถึงยี่สิบห้าบาทคำถามที่เกิดขึ้นตามมาก็คือทุกคนจะเริ่มมีความคิดแล้วแหละว่าทีนี้ต้องทำยังไงกับมันดีจะขายไหมหรือจะยังไงดีทางเลือกมันก็มีอยู่ง่ายๆสองทางด้วยกันนะครับก็คือทางที่หนึ่ง ถือต่อซะเลย แต่ถือในที่นี้ครับเราต้องถือด้วยเหตุผล เราไม่ได้ถือด้วยอารมณ์นะครับเราต้องรู้ตัวด้วยครับว่าเราถือหุ้นตัวนั้นต่อไม่ใช่เพราะเรารักมันหรือว่าเราเสียดายมันอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราต้องย้อนกลับมาคิดว่าเฮ้ย แหมไอไอตัวเนี้ยมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเรานั่งวิเคราะห์กันเฮ้ยมันขึ้นไปยี่สิบห้าบาทแบบนี้เราเอาทุกอย่างกลับมานั่งคิดใหม่อีกครั้งได้เสมอนะครับเพราะว่าระหว่างทางมันมีอัปเดตเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอใช่ไหมครับเราตามพื้นฐานของหุ้นตัวนี้อยู่นะครับถ้ามีข่าวอัปเดตขึ้นมาเราอาจจะพบว่าอืมแนวโน้มมันอาจจะเป็นไปได้ถึงสามสิบบาทเลยคุณก็เลยถือต่อถ้าถือด้วยเหตุผลนี้โอเคนะครับแต่ถ้าถือด้วยเหตุผลทางอารมณ์ด้านอื่นๆคุณอาจกำลัง เอาอารมณ์ขึ้นมาเหนือเหตุผลแล้วนะครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้คุณพลาดได้ง่ายๆทีนี้ถ้าเราถือต่อนะครับโอกาสมันก็จะออกได้สองหน้าถ้ามันออกหน้าแรกนะครับถือต่อแล้วยังได้กำไรเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าเราคิดว่าอืมราคามันเนี่ยไม่น่าจะไปได้มากกว่านี้แล้วแหละมันชักเกินกับที่เราประเมินไว้อีกครั้งแล้วจะกดขายเลยก็โอเคนั่นเช่นกันนะครับเพราะเราได้กำไรขึ้นมามากกว่าเดิมที่ตั้งใจไว้จากเดิมเราคิดว่ายี่สิบบาทก็พอแล้วนะครับทีนี้มันขึ้นไปถึงสามสิบแล้วได้เวลาแล้วขายดีกว่านะครับเนี่ยนะครับ timing ที่เหมาะสมในการขายหุ้นนั่นเอง โอกาสที่สองที่มันจะออกก็คือถือต่อแล้วราคามันลงครับเพราะว่ามันขึ้นมาเกินกว่าที่คุณเคยวิเคราะห์เอาไว้คุณเคยวิเคราะห์ไว้ที่ยี่สิบ ตอนนี้มันอยู่ยี่สิบห้าคุณก็อาจจะคิดว่าอืมถือต่อไม่เป็นไรมันเรากำไรมาแล้วเท่าตัวหนึ่งถ้ามันขึ้นไปอีกก็ยังดีแต่ถ้ามันตีขาลงกลับมานะครับกลับมาอยู่ที่ยี่สิบบาทถึงตอนนั้นคุณกดขายคุณก็ยังจะได้กำไรตรงกับที่คุณคิดเอาไว้ตอนแรกอยู่ดีนะครับแล้วก็เก็บมันไว้เป็นบทเรียนเนาะเราอาจจะต้องวิเคราะห์มันให้ดีกว่านี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแนวโน้มจะไปต่อนั่นเองทีนี้อีกทางเลือกนึงนะครับนอกจากถือต่อแน่นอนครับกดขายมันเลยทันทีนะครับไม่ต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยากหรือซับซ้อนเพราะคุณได้กำไรเหนาะๆเท่าตัวแล้วจากจุดที่คุณวิเคราะห์เอาไว้มันเป็นหุ้นที่ถึงจุดที่คุณคำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าให้พี่วัวสรุป คำตอบนะครับของคำถามที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่เหรอที่เราควรจะขายหุ้นพี่วัวจะขอสรุปออกมาเป็นหลักคิดนะครับง่ายๆประมาณสามข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งยึดหลักการให้มั่นครับเอาให้มั่นเลยนะเราจะมาขายหุ้นตัวนั้นเมื่อมันมีมูลเมื่อมันมีราคาแพงกว่ามูลค่าจริงนะครับเอาแบบตรงไปตรงมาเลยก่อนซื้อเราวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันเท่าไหร่เมื่อใดก็ตามถ้ามัน ขึ้นมาแล้วนะครับ เกินกว่าที่เราประเมินหรืออะไรก็ตามกดขายมันทันทีครับ อ่า ทีนี้ระหว่างทางมีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็เอาข้อมูลนั้นมาตัดสินใจได้เสมอ ยึดหลักการไว้ก่อนเป็นสำคัญ หรือวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็คือขายเมื่อครบกำหนด ระยะเวลาที่เป็นเป้าหมายในใจ พี่วัวได้คุยกับหลายคนครับ เพื่อนๆหลายคนก็จะมี ตัวเลขในใจกันครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันมีจำนวนปีในใจว่าฉันจะรอเธอนานแค่ไหน บางคนก็บอกว่าสามปี บางคนก็ห้าปี ดังนั้นนะครับ เมื่อถึงกำหนดแล้ว แล้วเจ้าหุ้นตัวนั้นมันไม่ได้ไปไหนต่อ มันยังอยู่ตุ้มๆต่อมๆตุ้มๆต่อมๆอยู่อย่างนั้น มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการวิเคราะห์ตอนแรกผิดพลาดไปบ้างนะครับ ดังนั้น timing นี้ก็เหมาะสมอีกครั้งนะครับ ที่คุณควรจะตัดสินใจขายมันทิ้ง แล้วเปลี่ยนไปดูหุ้นตัวใหม่ที่เหมาะสมกว่า เอาตัวนั้นกลับมาเข้าพอร์ตแทน ก็น่าจะดีเช่นกันนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับ เราจะขายเมื่อเจอหุ้นใหม่ที่ดีกว่าการซื้อหุ้นก็เหมือนการทำธุรกิจนะครับ เมื่อใดก็ตามถ้าเราเจอข้อเสนอที่ดีกว่า เราก็ควรจะหันไปมองแล้วก็ เป็นทางเลือกใหม่ๆที่ทำให้เราได้ลองบ้าง อย่าไปยึดติดมันมากเกินไปครับ เราไม่จำเป็นต้องรักหุ้นเดียวตลอดกาลนานเทินนะครับ ติดพอร์ตไว้อย่างนั้นไม่จำเป็น เพราะว่า เหมือนกับการทำธุรกิจ เราสนใจที่ผลตอบแทนและผลกำไรมากกว่า เมื่อใดก็ตามทางเลือกใหม่มันดีกว่า พอวิเคราะห์และเปรียบเทียบกันแล้ว เราก็สามารถกดขายตัวเก่าครับ แล้วก็ไปซื้อตัวใหม่ที่มันตรงใจกว่าเราได้เลย และนี่ก็คือทางเลือกง่ายๆนะครับ วิธีคิดง่ายๆ เวลามีคำถามขึ้นมาในใจว่าเราจะขายหุ้นเมื่อไหร่ดี และเราจะถือมันนานแค่ไหนนะครับ ถือมันนานแค่ไหน ง่ายๆก็ดูกำหนดเวลานะครับ มีกำหนดเวลาระยะเวลาในใจ ขายเมื่อไหร่ก็ดูง่ายๆครับ หลักการ เน้นหลักการไว้ก่อน เมื่อใดก็ตามที่มูลค่ามันพุ่งขึ้นมาแล้ว พอพอก็กดขายยังไงเสียคุณก็ได้กำไรนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือ เมื่อคุณเจอทางเลือกใหม่ หุ้นตัวใหม่ๆมีเข้ามาในตลาดเรื่อยๆครับ หรือหุ้นตัวเดิมนั่นแหละ แต่เขามีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจ เปลี่ยนแปลงพื้นฐาน หรือการเข้ามาถึงของเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ต่างๆ มันก็อาจจะเปิดโอกาสให้หุ้นเก่าตัวนั้นกลับมาเป็นหุ้นที่ดีได้อีกครั้งนั่นเองและนี่ก็คือคอนเทนต์ที่พี่วัวนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับใครก็ตามที่เคยมีคำถามเรื่องนี้ในใจนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะขายหุ้น ลองนำไปใช้คิดตามกันดูก็ได้ และใครมีวิธีใหม่ๆมานำเสนอนะครับ ว่าเวลาคุณกดขายหุ้นนั้น คุณคิดยังไง คุณถึงขายมันออกไปจากพอร์ตนะครับ แชร์กันได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเงินพร่องมันเนย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ จากเงินพร่องมันเนย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ